หึ บังบัง เดี๋ยวแป๊บนึงอ้าย
แป๊บหนึ่ง
อีกทีอีกที
สวัสดีครับ ไอ้ หลวงพ่อบอกพ่อหลวงหลวงพ่อบอกมาใช่ปะ
ไอ้ยกสูงขึ้นนิดนึง
พอดีมาเจอปลาป่วยพอดีเลยเลย
อ๋อ
เออ พอดีเลย
อืม
อันนี้คุณแยมถามนีรู้จักอยู่ปะ
อ่าพ่อหลวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
ไปใกล้ๆนี่ก็ได้นะครับ
ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไก่ ไก่
ออกไม่เดี๋ยวออกมามาถ่าย
ไม่เป็นไรตรงนี้
เรือเห็นน้ำด้วยเห็นน้ำด้วยสดๆเลย ได้ไหมมิก เอามาใกล้ๆอ่ะพี่ยกคือสูงสูงขึ้นนิดนึง อ่านี่เรียกคือปลาแค่นะ
ปลาแค่ปลาแค่
ปลาแค่
แค่ จุดจุดมันอยู่ตรงไหนวะไอ้
มันมันจะเป็นตี อ๋อจุดไอ้ที่ได้ป่ากะเจอป่ากะ
ไม่บอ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 หมายถึงว่าที่เป็นแผล
อ๋อ แต่มันจะเป็นตีอันหนวดหรือตีขี้มันนะครับ
หนวด
อืม
ขี้หลังขี้
แล้วแล้วข้างหลังแล้วตรงท้องเป็นอะไรก่อน
ท้องมันมันมามันมันจะเป็นตี
ตรงตรงตรงคางตรงปากริมปาก
ตรงเงี่ยงตรงขี้มันน่ะตรงหนวด
ปากหนวด
อ่าริมปากไง
อืม
ตรง ตรงคางมันนะ
อืม
โหนั่นเนี่ยมีแผลจริงเนี่ย
อืม
อืมซึ่งซึ่งพอได้มาแบบนี้ก็เอ่อไอ้จะเอาไงเอาส่งตรวจหรือว่ายังไงแต่ก่อนทิ้งเลย
ตอนมันมีใครสั่งว่าว่าจะเอาไปตรวจไงฮะผมก็เลยเอาเอาเอาทิ้งทิ้งไป
ทิ้งไปเลย
ปล่อยปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลย
แล้วเพื่อมันหาย
อ่าปล่อยปล่อยลงน้ำไป
เออ
หวานกัน มันก่อนนั้นได้ได้ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่ง
ช่วงช่วงเดือนนี้ได้กี่ตัว
ในวันนั้นเจอตัวฮะ
เจอตัวหนึ่ง
วันนี้ก็เจอนี่ตัว
อืมเดี๋ยวเอาขึ้นมาในร่มมา
อืม มา
โอ้โหนี่อ่ะ นี่ผมไปเจอแจ๊คที่โหดเลย โอ้ยไปมองเห็นตัวไง โคตรปลาตรงกลาง
<laughs> ไม่รู้
เหมือนปลาเหงาแล้วในป่ากระชังของเรานี่นะ สาบกินเหน่าตั้งแต่เจ้าเลย
ที่เชียงของเยอะไหมครับ
ก็มีเยอะนะเห็นครูตีบอกเจอบ่อยเจอทุกวันเลยนี่
อืม
ปลาทางไว้ไปเอาไป
อันนี้คือเขา เขา ออกกันมาไปหาปลากันแต่เช้าแล้ว เสร็จแล้วหรือว่าไม่ค่อยมีคนออก
ก็ออกตลอดอ่ะ
อืม
บางบางทีกลางคืนเขาก็ออกกัน
อืม
คิวคิวไปฮะสิบสามคิวไป คิวเลี้ยว
แล้วปลามันยังขายได้อยู่เหรอฮะไอ้ายมีคนซื้อ อีกเหรอ
อยู่แต่ว่าถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นแผลหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ขาย
อ๋อเขาไม่ซื้อ
อืม
แต่ถ้าไม่เป็นแผลเขาก็เอาไปกินกันอยู่
ใช่
อืม
แต่ก็เริ่มกลัวกันไหมอะ?
ก็
ก็กินปกติฮะ
กินปกติอุ้ย
ทำอาหารกันกินปกตินั่นแหละ
อืม
แต่ส่วนมากเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่เอาละ
อืม
อืม ปล่อยเลยใช่ไหม?
ดูปลาปลาเป็นอย่างเงี้ยมัน มันจะอ้วนไง
เออ
มันผอมอ่ะ
ไอ้ลองลองยกตัวนั้นตัวใหญ่
เอามา เอาตัวที่มันเปียกอะ ตัวดีกับตัวไม่ดี อะ มา พ่อหลวงเข้ามาใกล้
เออ
ๆ หน่อย อา เอา เอาพ่อหลวง
<laughs>
อะฮะ ย้อนแสง
อืมยอมเข้ามาในพอหลวง
ย้อนแสง
ไป
เข้ามา เข้ามาเลย
ครับครับ
เออยกยกสูงขึ้น
ตรงไหนบ้างเนี่ยตรงขี้ตรงคีบเนี่ยเหรอตรงตรงปาก
นี่นี่เนี่ยตรง อ่ะ ตรงตรงคาง นี่เป็นตรงคางนะส่วนมากจะเป็นตรงคางตรงปาก
อ๋อ
อืม
อืม
มองมาเห็น
น่ะ ตรงคาง
อ่า
แล้วก็กับครีบ
แล้วด้านหลังนี่จะเป็นตรงขี้แล้วตรง
อ๋อ ครีบอะเหมือนกับ เหมือนกับที่ของพี่อู๊ดเจออะ
อ่าตรง ตรงหนวด
นวด
อืม ครีบกับหนวด มันเคยเป็นแบบนี้ไหมปลาแคร่อะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยเป็นนะ
ไม่ใช่โรคประจำตัวมันเนาะ ไม่ใช่โรค
เออไม่เออไม่ใช่โรคประจำถิ่นไม่ใช่เหรอ
ประจำถิ่น เออ ไม่มีอะนะ
ไม่มีอ่ะ
ใจคนน่า
อืม
ต้องเอาไปวิจัยดูนะเพราะว่าช่วงนี้มันเยอะ
อืม
เป็นสาเหตุแต่น้ำมีสารปนเปื้อน
โอ้ มัน มันผุพองจริงนะ
อืม อืม
ถ้าถ้ามันเป็นธรรมดาของของน้ำจะเป็นแผลอย่างเงี้ยคือเป็นอ่าเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีอยู่
อืม
มีอยู่
อ่าส่วนมาก มันเป็นแผลแบบ มันไม่ได้เป็นแบบนี้
เออคนละอย่างนะแผล
เอออันนี้มันเป็นแบบอะไรอะตะปุ่มตะป่ำอะไรไม่รู้น่ะ
อือ ๆ ๆ
เออ
อืม
พี่ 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 พี่ขึ้นมา
พี่ขึ้นแป๊บนึง
พี่จะไปไหนต่อ?
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไอ้
อ้ายขึ้นมา สัมภาษณ์ตรงนี้หรือข้างนอก?
อืม
เป็นผู้
เออตอนนี้เสร็จแล้วฮะ
ใจเนี่ยฮะเป็นไทย
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ๆ ค่ะ เดี๋ยวขอ
ไทย
ถ้าแกอยู่ในร่มมันจะมันมันจะ
ปลาแข้ตัวใหญ่ หมายถึงว่า
จะย้อน
มันจะย้อนเหรอ?
แค่ตัวนี้
ถ้าถ้าแกอยู่ในแดดไม่ไม่ไม่
ฮะ
อา
ไม่
เอามีมีปลาแค่ตัวใหญ่เอาปลาแค่
แต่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 ผมเป็นโรค
เออได้ได้เอามาเปรียบเทียบกันเอามาเปรียบเทียบกันเอา
อ๋อเป็นโรค ไหนๆอ๋อเออ เอามาเปรียบเทียบ เดี๋ยวเอาใส่ใส่
พอพอพอเราจะเพิ่งเอาไปเดี๋ยวเอามาเออ
ว้าย โอ้โอ๊ย
โอ้
น่าสงสารเลย
เออ ตาตุ่มไม่เป็นอย่างนั้นน่ะเป็นเอเลี่ยนไปเลย
อืม ตามันปูดขึ้นมาอย่างงี้เลยนะ
ใช่ เหมือนเป็นเนื้องอกอ่ะ
อืม
อ๋อ เออ
เหมือนเนื้องอกอ่ะ
อืม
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 สงสารเนอะ
คือมันเป็นที่หางที่ที่มัน
อืม
อืม
มากนะ
อืม
ตามตัวไม่เป็นนะ
อืมน่าสงสาร ลองลองหงายท้องให้ปวด อ๋อปุ่มอยู่ฮะที่คางคางกันนะ
เนี่ย ส่วนส่วนมากตามตามลำตัวไม่เป็นอ่า
ปกติตรงคางนั้นมันจะไม่เป็นตุ่มใช่ไหมปกติไม่มีตุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
มันจะมี ตรงคางตรงหนวด ตรงเงี้ยง
อืม
มันจะเป็นอ่ะ
ส่วนมาก
ตรงที่มันสัมผัสกับดินไหมใช่ไหมตรงที่มันสัมผัสกับหน้าดินนะ อืม
เออ
นะตรงปากอะไร
เนี่ยเนี่ยตรงนี้มันมันก็ไม่ได้สัมผัสนะ
เป็น
อืม
แต่ไม่ออกไม่ใช่
ปาก
เนี่ยตรงหางเนี่ย
เนอะเนอะเนอะโอ้
อืม
ตัวนั้นตัวใหญ่
มีปลาแค่ปลากด
ตัวใหญ่ ปรากฏด้วยใช่ไหม
อ่าปลากดเป็น
อืม เรายังไม่เคย
อันนี้อันนี้ตัวที่สมบูรณ์ไม่เป็นไร
อ่า
โอ้
อ่ะ
สมัครตัวใหญ่จะจะบ่เป็น
อันนี้
อืม
โอ้
เป็นเป็นตัวเล็ก
พี่เอาเอาเอาตัวเล็กไป เทียบให้หน่อย อ๋อตัวใหญ่นั้นอายุเท่าไหร่
ตัวใหญ่กิโลอ่ะ
กิโล
ตัวนี้ประมาณ
สองโลกว่า สองโล
สองโลอ้าย โอ้โหดีในหัวทิ่มเลย
<chuckles>
อ๋อปลาเขาปลาเขาเป็นอย่างเงี้ย พี่เอาเอาเอาตาเอาตามันหันกลับมา
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้
อีกที
เออเอาเอาเอาตาเอาผมอยากได้ให้มันเปรียบเทียบกันนะว่ามันว่าสองตัวเนี่ยว่าไอ้ไอ้นั้นมีเนื้องอกอันนี้ไม่มี
ตาแดงเลย เออ
แล้วเดี๋ยวไงายหงายท้องก็จะเห็นชัดขึ้น
อือฮึ อืม
เออ
แบบนี้นะ
อืม
ปลา
สาเหตุเป็นต้นมัน
สองโลกับ ปลาเล็กปลาเล็กนี่น่าจะกี่เดือน
จะปีปีถึงไหม
ปีหนึ่งไหมไม่ถึง
ไม่ประมาณนู้นแหละ
ไม่ถึงนะ นะไม่ถึงหรอก
ถึง
ถึง
มันปีเหรออืม อืม
ผมต้องเกิดช่วงก่อนละช่วงปีแล้วแล้ว
โอ้นี่ปลาแค่มันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอปลามันโห
โอ้ตัวโตถึงนู่นนะห้าหกสิบโล
อ๋อเหรอโอ้
นั่นแค่เนี่ย
อืม
ห้าสิบกิโล
ใหญ่
มันอยู่มันอยู่อายุยืนใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ไอ้ไอ้หงายท้องตัวนี้ที่มันมันมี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 เนื้องอกเหรอ
นี่จะไม่มีอะไรเลย
เออไม่มี
อ๋อมัน ต้องเป็นอย่างนี้เออมันต้องเป็นอย่างนี้เอาเอาหงายตัวนั้นไอ้
ถ้าเออ อ๋อ
เนี่ยจะให้เห็น
เนี่ยมันจะเป็น
อ๋อ
เอามาเทียบมาเทียบ
เทียบเทียบใกล้ๆให้หน่อย
เออ
อ๋อเนี่ย อืม อืม
ตรงเนื้อตรงลำตัวมันจะไม่เป็นอะไร
จะไม่เป็นไรเลย
ที่เป็นหาง
เออ อืม
เห็นไหมมันเป็นขี้เป็นตรงหนวดให้หนวดคางมันเนี่ยไม่เป็นไร
อืม อืม
เออไม่เป็น
อืม
สาม
สามสาม
มีแม่งเหลือยี่สิบเจ็ดนาที
หือ
เพราะนั้นมีงานไหนก็จะอยากได้ใจประมง
อ๋อโอเค ต้องชาร์จแบต โอเค เดี๋ยวไปไปตรงข้าง ข้างบนนี้ก็ได้ ร่มนิดนึงมา มาพ่อหลวง
โอ้เอาไว้ก่อน
ว่า
แกจะมาไม่ได้เขาแกจะ
ประมง
ก็จะเอาไปตรวจ
ไป
ตรวจ
ไปดูก่อน
อยากได้สักสองสามตัวใครไปตรวจ
เป็นดีกว่าตัวเล็กนะ
เออ
ว่ามันเป็นอะไรเป็นโรคอะไร
แบบก็หลวง
อืม เขาสั่งใช่ไหม ถ้าชาวประมงเจอให้เอาส่งกระเมาประมงใช่ไหมคะ
เขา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 บอกเขาเขามาเอา ใจต้องปล่อยลงน้ำแล้วป่ะปล่อย แล้วอ่ะ ต้องปล่อยลงน้ำ
เริ่มมาสองสามปีเนี่ยที่มันเป็นอ่ะ
เหรอ ก็ถ้าที่ไอ้เหมืองทองก็ปีหกหกอ่ะ
อืม
เอาตรงนี้ไหม หรือข้างบนข้างล่างเนี่ย
ไม่แต่ไอ้น้ำสาย น้ำ
พ่อหลวงเชิญนี่เลยค่ะ
น้ำสายน้ำ ลวกเนี่ยมัน มันหนักกว่าน้ำกกมันเกิดมาสองปีสามปีแล้ว
อืม
มันก็เวลานี้แหละ
อืม มันไอ้นี้ไหมเอียงไหม
ไปข้างบนไหม
ตรงไอ้นั่นเหรอ
เออบนนู่นถูกต้อง
แค่
ตรงตรงปูน
เนี่ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นแม่น้ำ
อ๋อไม่เห็นน้ำ
เออ เนี่ยค่ะ ได้ได้ได้
มาข้างล่างนี้
ได้อยู่ อืม
ย้อนเมื่อกี้
มันย้อนแสงอะ ต้องต้องทางนี้ ต้องเนี่ยค่ะพ่อหลวง
ไป
หันไปทางนี้หรือทางนี้
เอ้ย
หันไปทางไหน
ย้อนแสง
นี่อะไรนะ
ได้ไหม
พอหันไปน้ำมันก็ขาวอยู่ดีไม่เห็น
มันไม่เห็นนะเอาตรงเนี้ย พ่อหลวงขยับมาหน่อยค่ะ
ก็หลงชื่ออะไรนะ
มนัสชัยครับ ชัยใจแดง
ใช่นั่นเป็นอะไร
ใจแดง
ใจเลย
ใจแดง อ่า ผู้ใหญ่หมู่
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดตำบล
บนบ้านแซวอำเภอเชียงแสน
บ้านแซว เอาพ่อหลวงก่อนก็ได้
เปิดไมค์ยังไม่
ก็หลงเบอร์โทรอะไรนะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สองหกศูนย์สาม
สอง
ใช่ใช่เลยครับ เรียกก่อนหน่อยครับ ใช่ใช่ใช่พี่ภาพภาพเนี้ย record เลย
อืม
record นะโอเค
ลุง ลุงชาวประมงให้ขึ้นมาหน่อย
สัมภาษณ์เรื่องเรื่องปลา
ขึ้นมา เอ๊ะขึ้นมาก่อน
พ่อหลวง
พี่จดชื่อชาวประมงให้หน่อย
ลงสามมิติ ครับครับครับ พร้อม
อืม ก็เดี๋ยวเสร็จนี่พี่ พี่เดี๋ยวเปิดหน้าแล้วก็แกบินโดรนตรงสบกก ใช่ไหม ข้างหลังใช่ไหม
นะฮะ
สบกกอะ
สบกก
สบกกกับบ้านนี่แหละแต่ไอ้นั่นอยู่ตรง
เอออยู่ข้างหลัง
ปากแม่น้ำ
ท่าเรือครับ
ตรงท่าเรือ
เดี๋ยวเราบินที่สบกกแล้วเดี๋ยวเราก็ไปสบรั่วอีก
ครับครับ นั่นข้างบน
อืม อืม
แอร์แอร์ยืนข้างพ่อหลวงเลย
ค่ะ อ่า พี่เขาชื่ออะไรนะ
แอร์แอร์
แหม
นายแอร์ นามสกุลอะไร
แอร์นำคุณเลย
โยธาอุด
อยู่ทาอุดเลย
ชื่อแอร์เลยใช่ไหมคะ?
ชื่อชื่อ
ชื่อชื่อจริงชื่อชเวง
ตัวเอง
ตะเวง
<chuckles>
ชเวงชื่อเล่นชื่อเอง
โยธาอุดนะฮะ
ครับ
อ๋อ
อุดตัวไหนเนี่ยต่อเต่าอ่ะ
ออุดอครับ
อ๋อ
โอเค ได้ค่ะ ค่ะ
พร้อม
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวถามพี่ อ่า ชาวประมงก่อนว่าเราเจอไอ้ตรงปลาแข้ที่มันมีแผลผุพอง อย่างเงี้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ?
ตั้งแต่สองปีที่แล้วมา
โอ้ เริ่มเจอ
ครับ
แต่ สอง ปีที่แล้วเราผิดสังเกตอะไรไหมคะ?
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเขาคิดว่าน่าจะเป็นไอ้ โรคจำของปลาไง
อืม
แต่มาหลังๆนี่ว่าพอเจอว่า ในน้ำมีสารปนเปื้อนเนี่ยมันจะเกี่ยวกับตัวนี้หรือหรือไม่เกี่ยวกับ เพราะคนยังไม่ได้ไปวิจัยเลย
อืม ทีนี้พอเริ่มเจอเยอะขึ้นด้วยช่วงหลายเดือนนี้
ที่ดูเนี่ยฮะที่ดูตี น้ำ ขึ้นเนี่ยครับ
อืม
ก็เริ่มหาปลากันได้ปลากันเยอะๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะไปเจอไอ้ปลาไอ้พวกที่มันเป็น โวยเนี่ยครับ
อืม อย่างพี่เจอกี่ตัวแล้ว
ผมเจอสองสองตัวแล้วครับ
อา ช่วงกี่วัน
เมื่อ วันวันวัน สามวันที่ผ่านมาตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้ตัวหนึ่ง
อืม โอ้ แสดงว่าเจอถี่ขึ้น
ครับ
อืม แล้วพอหลังจากเจอแล้วเราทำไงคะตอนนี้?
ก็ ปลดปล่อยลงน้ำ
อา แต่ตอนนี้เห็นว่าจะต้องส่งตรวจเนาะ
ครับ
ค่ะ
น่าจะ กรมประมงเป็นมาสั่งไว้ว่า ถ้าเจอมันเก็บไว้
อา
เป็นจะมาเหมือนใดก็ไม่รู้เขาก็เก็บเกิดมันตายก่อนอย่างนี้ครับ
อา แล้ว แล้วอย่าง อย่างตอนเนี้ยเราพอรู้ว่ามันมีเจอสาร อ่า สารหนู แล้วก็ตอนนี้มาเจอสารตะกั่วด้วยนะตรงเนี้ย ผลตรวจล่าสุดเนี่ย ชาวบ้านรู้ไหม ชาวประมงรู้ไหมคะ?
รู้แต่ไอ้ว่าเจอสารหนูครับ
อืม แต่สารตะกั่วยังบ่ฮู้
ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นอย่างงี้แล้วเราเป็นห่วงไหม เราจะ เดี๋ยวขายปลาไม่ได้ คนไม่กล้ากินปลา
อืมเริ่มเริ่มแล้วครับเพราะว่า ในค่ายคนมารับซื้อปลามาก่อน ว่าจะหยุดซื้อแล้วนะว่า ปลาที่รับซื้อไปก็ก็ได้ขาย
อืม
เป็นอย่างนี้
ถ้าไปขายในเมืองชาวบ้านเริ่ม เริ่มถามแล้วใช่ไหม?
ครับ
อืม
ข่าวมันออกไปเยอะแล้วเนาะ
อืม
นี่เป็น ปลาแบบปลาในบ่ออย่างนี้ก็เป็นเป็น นิยมกินอยู่ครับเดี๋ยวเดียวอยู่ตรงนี้นะ
อา
แต่ถ้าปลาน้ำโขงนี่ก็ บ่บ่ใครมีใครนิยมแล้ว แต่ผมผมเขาเอาไปไปขายเนาะ ขายพ่อค้าพ่อค้าก็ขายบอกบอกไปได้ขาย
อืมไปขายต่อพ่อค้าก็ไม่กล้ารับซื้อแล้วถ้าบอกเป็นปลาน้ำโขง
ครับ เมื่อวานนี้ก็สั่งว่าหยุดก่อนครับ
อืม
บาไปเยอะ หลายโล
อืมอืมเราเสียรายได้เลย
ครับ
ปกติก็ได้ปลามาขายได้ดีใช่ไหม
ครับ
อืมปลาแค่โลนึงเท่าไหร่
นี่ สั่งหยุดก่อนสั่งหยุดก่อน
อืมอย่างปลาแค่ที่ได้มานี่โลเท่าไหร่
โล คือสามร้อย ค่าขายมันเยอะไม่ค่าไปรับซื้อก็สองร้อยห้าสิบ
อืม แพงอยู่เนาะ
แพงชุดปลาเป็นปลา ปลาวาน
อืม
สามร้อยห้าสิบ
อืมแต่เขาก็บอกกล้ากินละ
ครับ แม่ค้าเป็นสั่งเมื่อวานนี่ผมได้ครับว่า
หยุดก่อน
หยุดก่อนครับ เพราะปลาได้ซื้อไปมันมีลูกค้ามาซื้อ
โอ้ อืมถ้าเป็นแบบนี้แย่เลยเนาะ
ครับ
อืมนะคะพ่อหลวง ตอนนี้ เอ่อ สถานการณ์ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้เลยใช่ไหมที่เขาก็ ขนเอาน้ำไปตรวจเนาะบ้านแซว
ครับ
สบกก
สิบหก
เอ่อเท่าที่ทราบข้อมูลล่าสุดเป็นไงคะ
ข้อมูลล่าสุดที่ผมไปประชุมมา ทางนายอำเภอทางจังหวัดเขาบอกว่า เป็นปกตินะช่วงวันวันที่สองอ่ะสองที่ผ่านมาต้นเดือน
อืม
ปกติปลาก็กินได้ แล้วช่วงนี้ปลาก็เริ่ม มีข่าวอีกแล้ว
อืม
ชาวบ้านก็ไม่กล้าจะกินละจะซื้อกินละ
อืม
ก็ช่วงนี้มันก็เป็นหน้าฝนเนาะแล้วก็ทีนี้น้ำหลากปลาก็เยอะ
อืม
ชาวบ้านก็หาปลากัน
พอหาแล้วมากินไม่ได้ขายไม่ได้ก็เดือดร้อน
หามา หามาได้แต่ กินก็ไม่ค่อยได้คนไอ้ทาง ร้านทางแม่ค้าเขาก็ไม่อยากซื้อละเดี๋ยวนี้
อืม
รายได้ก็ไม่ค่อยจะมีละ
อืมเอ่อเท่าที่ทราบพ่อหลวงเห็นความผิดปกติอะไรกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไหมคะ
ความผิดปกตินี้ ถ้าเมื่อก่อนตามเมื่อก่อนใช่ไหมที่ก่อนๆมามันไม่ค่อยมีอะไรนะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
เพราะช่วงข่าวอันเนี้ยที่ว่า สาร
หนู
สารหนูหรือสารอะไร นะรั่วไหลมาใช่ไหม
อืม
ก็คนก็ไม่ค่อยจะกล้ากินปลา หันไปกินปลาบ่อปลาหนอง
อืม
หนองนะ
อืม แล้วเท่าเท่าที่คุยอย่างตอนนี้อย่างทาง ราชการเขามีสั่งอะไรมาบ้างไหมคะอย่างเรื่องเรื่องประมงเรื่องการใช้น้ำอะไรต่าง
ที่การใช้น้ำเขาก็มาตรวจนะแต่ แต่เหมือนที่ผมว่าเมื่อกี้อะคือไปประชุมมาเขาก็บอกว่าเออทาง ทางเนี้ย ค่าของสารไม่มีอย่างนี้นะ
ๆอืม
ทางจังหวัดเขาเขาบอกมา
อืมแล้วล่าสุดมีเออล่าสุดตัวเลขมันมีเจอสารหนูกับสารตะกั่วเกินมาตรฐาน
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อย
ใช่
ใช่ใช่
แต่แต่ในตัวปลายังไม่เจอ
ครับ
อือฮึ อ่าชาวบ้านเองจะต้อง เอ่อ รับมือหรือว่าได้มีข้อกังวลอะไรไหมคะพ่อหลวง
คือชาวบ้านส่วนมากเนาะ ชาว มันมีชาวประมงก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไรบ้านเรานะ
อืม
ที่หาปลา หาปลามาค้ามาขายกันนะ
อืม
เพราะชาวบ้านส่วนมากเขาก็ไปทำ ทำสวนทำอะไรงี้
อืม
พอถึงหน้านี้มาปลา ปลาเยอะใช่ไหม ปลาเยอะเขาก็ออกมาหาปลากัน
อืม
พ่อหลวงอยากให้เขาช่วยอะไรไหมอยากให้รัฐบาลช่วยอะไร
แต่ อืม
ก็อยากให้รัฐบาลน่ะ ประสานไปทางประเทศต้นน้ำอะครับ ทีนี้ชาวบ้านเขาก็กังวลเนาะ ใช้น้ำใช้อะไรเนาะ ส่วนมากก็บางครั้งอะ ถ้าน้ำใต้ดินไม่พอเขาก็ต้องเอาน้ำโขงอยู่แล้วล่ะ ขึ้นไปทำประปากัน
อืม อืม ทั้งประปาทั้งเกษตร
ใช่ครับ ทั้งเกษตรทั้งประปา
อืม
น้ำโขง อยากให้รัฐบาลนะครับ ช่วยประสานทางพม่าต้นน้ำอะ
อืม
เรื่องสารอะไรต่าง ๆ
อืม ถ้ามันมาจากตรงนั้นก็ได้แก้ปัญหากัน จะได้หยุดเสีย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ พอเราเสียเปรียบแล้วเราปลายน้ำ
พ่อหลวงอยู่สบกกเนี่ย เออเขาห้ามใช้แม่น้ำกกเลยไหมใช้น้ำกกเลยไหม
ช่วง ช่วงข่าวเมื่อเดือน เดือนเมษาเนาะ ข่าวเริ่มออกมาเนาะ เออ ช่วงนั้นห้ามนะ
อืมแล้วตอนนี้
ห้ามใช้น้ำกรด ตอน ตอนนี้ไม่มี
อืมตอนนี้ยังใช้น้ำกกอยู่
เพราะตอนนี้นี่เปลี่ยนจากใช้น้ำกกมาใช้น้ำใต้ดิน ใช้บาดาลน่ะ
อืม
เพราะช่วงก่อน ๆ นั้นจะเปลี่ยนกันนะ หน้าแล้งนี้น้ำจะไม่พอใช้
อืม
น้ำจะไม่พอใช้ก็ต้องไปใช้น้ำกกมั่ง
อืม
เพราะว่าที่นี่มันเป็นน้ำกกกับน้ำโขงเนาะ
อืม
น้ำกก น้ำโขง แล้วก็แม่น้ำบง สาม สามสายไง
อืม อืม
เพราะมันไม่ใช่น้ำกกโดยตรง
อืม
เพราะมันเป็นปากน้ำมา มาสบกัน
อืม
มาเจอกัน
อืมที่ชาวบ้านหาปลาอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันขายไม่ได้รายได้ก็ขาดหายไปใช่ไหม
ใช่ครับ รายได้ก็ขาดหาย ขาดหายไปเยอะ
นี่เป็นสั่งหยุดก่อนครับ
อืม
เพราะป่ามันไป
แล้วอ้ายจะทำไงเนี่ยเขาเขาสั่งหยุดแต่เรายังเป็นเป็นหน้าปลาเรายังหาอยู่ไหม
หาอยู่ครับ
หาเพื่อกินเอง
ผมกินบ้างบางทีก็มีต่างบ้านมาซื้อปูถ่านี่ครับ
อืมอืมอืมขายตามบ้านนะเนี่ย
บางคนก็แบบคนก็บ่ตระหนกถึงเรื่องป่าป่วยป่าหยังเพิ่นก็
อืม
มาซื้อไปกินอยู่ไปทำอาหารกิน
อืม
ส่วนมากปลาที่ ที่มันเป็นแผลเป็นอะไร เขาปล่อยไปไม่ขายอะ
อืม
เพราะว่า
อืม
กลัวเป็นอันตรายต่อคน
เปิดนะ
ผู้บริโภค
อืม
อืม
เปิดหน้า
อืม
นี่ยังบ่รู้สาเหตุแต่ว่ามันจะเกี่ยวกับสารหนูหรือว่าเกี่ยวกับปลาเป็นโรคอะไร
อืม อืม
ตอนนี้มันก็อยู่ที่ทางการอะเนาะ
อืม
เฉพาะ
ถ้าเขาออกมาไว อย่างเงี้ย เอามาตรวจมาเงี้ยว่า
อื
เออ
อ ๆ ๆ ชาวบ้านได้
ถ้าปลอดภัย อย่างเงี้ย ไม่มีสาร ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยชาวประมงก็ขายได้
อืม
ก็มี
ไป
อืมอืม
ก็มีรายได้ใช่ไหม
อืม
อืม